สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ผมว่าผมอยากสิมาเว้าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่เคยเว้าละคลิปดนแล้ว ที่ผ่านมาดนแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็คืองวดนี้คือมันอยากสิเว้าล่ะครับพี่น้อง มันอยากสิเว้าว่าเกิดหยังขึ้นที่เฮาได้มาติดตามอีหล่า ที่เฮาได้มาเบิ่งอีหล่า ที่เฮาได้มาเฮ็ด YouTube จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆ ก็บางคนอาจสิบ่ได้ฮู้ว่าผมเนี่ย ติดตามเบิ่งอีหล่ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเป็นหยังผมถึงได้ไปหา เป็นหยังถึงผมได้ไปเฮ็ด YouTube แล้วก็ได้เสื้อมาจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ คือจุดแรกเลยก็คือ ผมก็ติดตามเบิ่งอยู่ซุมื้ออยู่แล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ที่ว่าคลิปแรกที่ว่าทุกคนที่เว้านะครับพี่น้อง ที่ทุกคนเคยเว้าว่าคลิปมันเด้งขึ้นมาจั่งซี้นะ ผมก็ระหว่างที่มื้อนั้น ผมก็ระหว่างเบิ่งคลิปอื่นอยู่เนาะครับพี่น้อง ก็อยู่ดีๆ ก็ผมก็แนมเห็นคลิปนี้ว่า มันทำนองว่าขึ้นมามันเด็ก 16 ปี มาสมัครฮ้องเพลง เป็นหมอลำในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงซี้ คนศรีสะเกษจั่งซี้ ชื่ออุ๋งอิ๋งซี้ ก็คือมื้อนั้นน่ะ ผมก็เข้าไปเบิ่งปั๊บน่ะ เข้าไปเบิ่งแล้วกลายว่าผมได้ยินเสียงเพลงแล้ว มันก็ถูกใจ เพราะจนตั้งแต่มื้อนั้นมา ผมก็ได้ติดตามอีหล่ามาเรื่อยๆ เบิ่งเรื่อยๆ จุดแรกที่ผมไปเห็นอีหล่าก็คือ พุทธมณฑลสาย 5 ครับพี่น้อง มื้อนั้นฝนตก เว้าง่ายๆ มื้อนั้นเสียดายครับ บ่ได้ถ่ายครับ แล้วอีหล่าก็ตอนนั้นก็คนก็บ่ทันไกลเนาะ คนบ่ทันไปขอถ่ายหลายเท่าใดนะ อีหล่าก็บ่ค่อยได้ออกมาจากตรงมุมตรงนั้นนะครับพี่น้อง ก็เลยได้ไปเห็นหน้าก็ถ่ายอีหล่าซื่อๆ จั่งซี้ แล้วก็เลยพอเบิ่งอีหล่าจบแล้วก็กลับ คือว่าล่ะ บ่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่ครับ แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิแบบสิมาเฮ็ดถึงขนาดนี้ แต่ผลสุดท้ายก็มาเจออีกครับพี่น้อง อยู่เพชรเกษมนะครับพี่น้อง บิ๊กซีเพชรเกษมก็ได้เห็นอีหล่าอีก ก็ได้ถ่ายอีหล่า ได้ใกล้ชิด ได้เอาเงินแบงค์ร้อยเก่านะครับ บ่แม่น แบงค์ร้อย ร.9 อะครับพี่น้อง ที่ของที่เก็บไว้สะสมอันนี้ที่เขาให้แลกนะครับพี่น้อง ก็ได้อันนั้นแหละครับ ไปให้อีหล่าตั้งแต่มื้อนั้นมาก็ได้ จนสุดท้าย มื้อปี 60 เนี่ยล่ะ 67 เนี่ยครับ เอ้ย บ่แม่น 6 66 66 ครับพุ้นน่ะ 66 ธันวาเนี่ยสิกลับบ้านครับพี่น้อง วางแผนว่าสิกลับบ้านนะครับ แต่ผลสุดท้ายผมก็จ่ายค่าบ้านค่าหยังแล้วเนาะ มันก็เงินเหลือ 2,000 ว่าสิ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะสิพอ พอมีเงินเหลือ 2,000 เอง สิไปหาอีหล่านำ อยากไปหาอีหล่านำ เฮ็ดจั่งใดวะนี่ เงินก็ค่ารถก็บ่พอ ค่าแก๊สอะไร ค่าลูกกินอีก ก็เลยตัดสินใจมื้อนั้นน่ะ มื้อวันที่ 30 ธันวานะ ก็เลยได้ไปแล่นรถอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง จนถึงประมาณ 5 โมง ก็เลยไปเบิ่งคลิปอีหล่า ที่ว่ามื้อนั้นน่ะมีพ่อต้นน่ะ ที่เข้าไปบ้านอีหล่า แล้วก็ให้อีหล่าไปขึ้นรถ เขาเอิ้นว่าไปเจิมรถนะครับพี่น้อง เจิมรถ ก็ผมก็เลยได้เบิ่งจนถึงสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจว่าขอคือเห็นคนอื่นเขาขอสั่นดอกครับพี่น้องเห็นคนอื่นเขาขอก็เลยอยากขอนำก็เลยบอกท่องคาถาคือว่านั่นแหละอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงขอให้พอมีโชคมีลาภเด้อมื้อนี้มื้อนี้มื้อหวยออกคันพอมีน่ะเพิ่นพอได้พอสิเอาเงินส่วนหนึ่งไปเฮ็ดร่วมเฮ็ดบุญกฐินมื้อไอ้บ่แม่นกฐินแต่มื้อนั้นผ้าป่ามั้งครับพี่น้องวันที่12น่ะ ผ้าป่าที่บ้านเอลานั่นล่ะก็ว่าสิเอาเงินไปร่วมเฮ็ดบุญนำซั่น พอเว้าจบก็เห็น ไอ้ป้ายทะเบียนเนาะที่ว่าพอต้นก็ส่องไปตรงป้ายทะเบียน1 1445นะมื้อนั้นนะครับพี่น้องผมก็เลยคิดว่าเอ้าสิซื้อตัวใดวะ14ก็อัน45ก็อัน ก็เลยคิดไปคิดมาว่าจังไดอีหลาสิให้เลขแท้ล่ะให้โชคแท้ล่ะ ก็เลยตัดสินใจ มันจักหูอิหยังเกิดไปเฮ็ดให้ผมน่ะซื้อเลข3โตเลยครับพี่น้อง445แล้วก็544แล้วก็454นั่นแหละครับรวมรวมแล้วก็200ก็บ่ได้คิดหยังครับพี่น้องก็กลับบ้านมาประมาณเกือบ4โมงนะครับ4โมงเกือบ4โมงกว่าแล้วครับพี่น้องก็กลับบ้านมากะว่า คืนนั้นก็สิ พี่สาวก็มารอแล้วก็สิกลับนะพี่สาวก็สิซอยค่าน้ำมันอยู่แล้วสิก็ว่าสิกลับจังได๋ได้เท่าใดก็ได้จังซี่แต่กลายแล้วพอกลับมาถึงบ้าน หวยออก544ครับพี่น้องมื้อนั้น โอ้ยดีใจทั้งดีใจทั้ง โมโหเจ้าของที่ได้น้อยแต่ถ้าในคิดอีกแง่หนึ่งก็คือดวงเฮามีแค่นั้นครับพี่น้องดวงเฮามีแค่นั้นก็เลยได้แค่นั้น ก็เลยดีใจได้กลับบ้านแล้วก็สุดท้ายก็ได้กลับไปหาอีหล่ามื้อนั้นก็คือมีบอสโจมีเอดมินสิมาบ้านอีหล่าหลายคนครับพี่น้องผมก็เข้าไปก่อนแล้วกลายเป็นว่าผมไป เห็นพ่อเอก กับ บ่าวโทนมื้อนั้นน่ะแล้วก็พวกอีก3คนก็อยู่นั่นหมดนะครับพี่น้องฮะแต่ผมก็เลยไปหาเนาะแล้วก็เอาเงินว่าถามหาอีหล่าอีหล่านอนว่าอีหล่าเพิ่งกลับมาสันนอนก็เลยบ่ได้เห็นอีหล่ามื้อนั้นครับพี่น้องก็เลยเอาเงินส่วนหนึ่งรวมเฮ็ดบุญกับ พ่อเอกไปแล้วก็ได้เสื้อมา2โตนะครับพี่น้องนะ ก็เลย กะว่าสิไปไหว้พระอยู่วัดก่อนกลับมาเดี๋ยวสิมาให้ล่ะแต่บังเอิญกลับไปไหว้พระก็เงียบครับมันเงียบเกินผมก็เลยบ่ได้ไปไหว้มื้อนั้นผมก็เลยออกกลับมาแล้วพอได้เห็นรถจอดหลายบ่มีหม่องจอดครับเลยพี่น้องก็เลยได้กลับบ้านเลยมื้อนั้นก็เลยลูกชายก็งอแงนำเนาะก็เลยได้กลับบ้านเลย นั่นแหละครับมื้อแรกที่ผมได้เฮ็ด แล้วก็ผมก็กลับมากรุงเทพผมก็เลยได้คิดเรื่องเกิดขึ้นว่าเสื้อ2ตัวเนี่ย คือความทุกคนก็อยากได้ครับมื้อนั้นเพราะว่าตอนนั้นบ่มีเสื้อขายครับพี่น้องบ่มีเสื้อขายคือซุมื้อ บ่มีเสื้อขายคือซุมื้อครับพี่น้อง ก็เลยคิดว่าคนก็อยากได้เฮาก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปหนึ่ง ฮู้บ่ครับคลิปนั้นคนเบิ่งเกือบ 30,000 ครับพี่น้อง คลิปนั้นแล้วก็แล้วคนแหละจากที่ว่าผมมีคนติดตามแค่12คนเนี่ยอันเก่าที่ผมเฮ็ดมาแล้ว3ปีเนี่ยคนติดตาม12คนพอผมเฮ็ดคลิปนั้นขึ้นมาครับพี่น้อง คนมาติดตาม หลายคักพี่น้อง คนมาติดตามตั้ง โอ้ พี่น้อง เวลาผมบ่ทันลูกค้า เดี๋ยวผมบอกไปนำนะครับ คนมาติดตามทั้งหมดน่ะ มื้อนั้นมื้อเดียวน่ะ 1,000 กว่าครับพี่น้อง 1,000 กว่าคน โอ้ย ผมจั่งว่าผมดีใจหลายพี่น้อง คนมาติดตาม 1,000 คน ผมก็ได้เฮ็ดคลิปตัวนั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เฮ็ดจนถึงซุมื้อนะครับพี่น้อง จนถึงซุมื้อเนี่ยว่าได้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดหยังนั่นแหละครับพี่น้อง โอ้ย โทษหลายๆ ครับพี่น้อง เพราะว่าลืมไปว่ามีลูกค้ารออยู่ 7 โมงครึ่ง นัดลูกค้าไว้แล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง โอ้ย ลืมเลย นี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่าได้ติดตามอีหล่า ได้เบิ่งอีหล่าซุมื้อนี่ เพราะว่านี่ล่ะ ความฮักความแพง ความที่อยากเห็นอีหล่านะครับพี่น้อง ลูกค้าคงยังบ่ทันกลับเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลืมไปเลย <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้อง เปิดประตูก่อน โอ้ย มัวแต่คุย <laughs> มัวแต่คุยลืมเลยพี่น้องเอ้ย ลูกค้า ลูกค้า โทษหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ขี้โม้หลาย จั่งใดก็ตามอย่าลืมมาติดตาม FC อย่าลืมมากดติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนลแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มากดไลค์กดแชร์ให้แหน่ นี่ก็เวลาก็ไกลพอสมควรนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ คักหลาย <laughs> นั่งเว้าจนลืมครับพี่น้อง ลืมว่านัดลูกค้าไว้ โอ้ 37 แล้วพี่น้อง 37 แล้ว 37 แล้ว จั่งใดก็จบแค่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเคลื่อนเอารถออกก่อน แค่นี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ